ดวงชะตาชาวพฤษภในช่วงครึ่งแรกกันยายนนะคะ ดาวการเงินคือดาวพุธนะคะ มีมาตรฐานโดดเด่นก็คือเป็นราชาโชคมหาจักรนะคะ ส่งผลอย่างไรกับเรื่องเงินเงินทองทอง และย้ายไปอยู่ภพเรือนใดในช่วงนี้ไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดลัคนาราศีพฤษภรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า พฤษภาถึง สิบสี่ มิถุนายนก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ในวันที่หนึ่งกันยายนดาวพุธโคจรเป็นราชาโชคและมหาจักรในภพเรือนพันธุของชาวพฤษภนะคะ ดาวพุธจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองรายรับผลประโยชน์นะรวมทั้งเป็นเจ้าเรือนเรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่ด้วยนะคะ ดาวพุธเมื่อมีกำลังเป็นทั้งราชาโชคนะก็คือมีโชคในเรื่องเงินทองนั่นเองนะคะ ช่วงนี้จะเป็นลักษณะเงินทองหาได้จากเรื่องพันธุนะบางครั้งเป็นเรื่อง เกี่ยวข้องกับบ้านช่องครัวเรือนนะคะ เรื่องสินทรัพย์เรื่องของการทำงานเกี่ยวข้องกับครอบครัวก็ได้นะรวมไปถึงดาวพุธยังเป็นดาวเรื่องสื่อสารเรื่องของการติดต่อต่างๆนะดังนั้นช่วงนี้ถือว่าการพูดคุยเจรจาติดต่อประสานงาน present นะค่อนข้างโดดเด่นสำหรับชาวพฤษภนะคะ มีข่าวคราวติดต่อมาจากเรื่องครอบครัวนะบางท่านที่อยู่ห่างไกลกันช่วงนี้อาจจะมีการสื่อสารติดต่อพูดคุยกันมากขึ้นนะคะบางครั้งเป็นเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับเอกสารที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์นะไม่ว่าจะเป็นโฉนดที่ดินนะคะเรื่องของการวิ่งเต้นนะหรือช่วงนี้ใครจะทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์บ้านรถนะก็อาจจะมีจังหวะได้นะคะดาวพุธเป็นเรื่องของมหาจักรด้วยก็คือเป็นช่วงที่เรื่องงานการอาจจะต้องใช้การติดต่อเยอะขึ้นนะคะการเกี่ยวข้องกับงานประเภทสื่อสารนะบางทีก็เป็นเรื่องพูดอ่านเขียน การทำคอนเทนต์นะคะการไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีความไฮเทคทันสมัยเนื่องจากดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวพฤษภด้วยดังนั้นมีแนวโน้มว่าชาวพฤษภก็อาจจะมีภารกิจใหม่ๆนะเช่นโปรเจกต์โครงการงานใหม่ๆเข้ามานะคะก่อเกิดการริเริ่ม ลงทุนนะหรืออะไรที่เป็นเชิงศึกษาค้นคว้าหรือทดลองสิ่งใหม่ในช่วงนี้ได้นอกจากนี้ยังเป็นเรื่องที่ ดาวปุตตะนะคะก็คือเรื่องภาระเลี้ยงดูก็น่าจะเป็นมหาจักรด้วยนะช่วงนี้จะมีลักษณะ ได้เงินนะคะก็คือมีลาภผลในขณะเดียวกันจะใช้เงินไปกับเรื่อง ภาระส่งเสียเลี้ยงดูค่อนข้างมากรวมไปถึงการใช้เงินไปกับการริเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะกับช่วงนี้นะคะดาวที่ส่งผลดีกับชาวพฤษภนะเป็นคู่ส่งเสริมจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินและงานนะคะจะมีโชคลาภเกิดขึ้นนะเป็นเงินนะคะบางครั้งจากเรื่องผลงานเก่าๆเดิมๆนะคะเรื่องของอะไรที่เป็นเชิงขายไอเดียความคิดหรือก่อเกิดโชคดีโชคเฮงในเชิงการ ประมูลแย่งชิงแข่งขันได้มีจุดหนุนดันทางการงานนะบางทีเป็นเชิง เอ ไอ ระบบหนุนให้ผลงานโดดเด่นขึ้นมานะคะหรือว่ามีช่องทางหาเงินรายรับต่างๆแล้วก็ก่อเกิดความสำเร็จปุบปับฉับพลันในช่วงนี้ได้เช่นกันสำหรับดาวศุกร์เดือนนี้ดาวประจำตัวนะคะถือว่าเป็นนิจนะนิจเป็นกำลังที่ไม่ค่อยดีไปอยู่ในภพเรือนปุตตะและเล็งกับราหูในภพลาภะนะคะบ่งบอกเรื่องของการมีภาระนะช่วงนี้บางทีได้เงินได้ลาภได้จับเงินก้อนนะแต่ก็จะมีภาระ ส่งเสียอยู่เรื่อยนะบางทีเป็นเรื่องที่เรารับผิดชอบดูแลคนใกล้ตัวนะคะดาวพระเกตกระตุ้นภพเรือนมรณะเล็งไปที่ดาวอังคารในภพเรือนการเงินจะมีเหตุเสียเงินนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่อง คู่ครองได้นะบางทีมาจากเจ็บป่วยนะคะข้าวของเสียหายนะหรือว่าเรื่องภาระทางสุขภาพมาให้ชาวพฤษภรับผิดชอบนะคะบางครั้งต้องระมัดระวังในเชิงคู่สัญญาคู่กรณีนะที่เอารัดเอาเปรียบหรือว่าจังหวะเสียเงินแบบเสียรู้หรือไม่อยากเสียช่วงนี้ก็เป็นได้นะดังนั้นช่วงนี้ชาวพฤษภจะมีทั้งเรื่องโชคลาภเรื่องได้เงินและก็จะมีเหตุให้เสียเงินนะคะดาวพระเกตนะคะช่วงนี้จะอยู่ในภพเรือนมรณะจะอยู่ตรงข้ามกับเรื่องเงินของชาวพฤษภนะคะ บางครั้งจะมีเงินทางไกลนะคะเรื่องการเดินทางไกลปรับฉับพลันเกิดขึ้นได้นอกจากนี้บางทีหมายถึงการ เกี่ยวข้องหรือได้มรดกนะหรือว่าจะเสียเงินก็ปุบปับฉับพลันได้เช่นเดียวกันบางทีมีเรื่องของการจบจากพัดพรากสิ้นสุดวาระสัญญานะหรือบางสิ่งก็หมดสัญญาหมดอายุในช่วงนี้พอดีนะคะบางท่านเป็นเชิงการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่นะบางทีก็เป็นที่ทำงานที่อยู่อาศัยหรือว่า เป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะในเชิงต่างๆรอบตัวเป็นได้เนื่องจากช่วงนี้ดาว มรณะก็ทับลัคนาชาวพฤษภด้วยนะคะ สำหรับความโดดเด่นช่วงนี้ของชาวพฤษภนะคะก็คือดาวพุธนะมันนานๆก็จะเป็นราชาโชคและมหาจักรนะคะบ่งบอกเรื่องคำพูดวาจานะอัธยาศัยไมตรีมีผลกับเรื่องลาภช่วงนี้นะคะพูดจาดีพูดเชิงบวกพูดเป็นมงคลนะก็เป็นไปตามปากนะช่วงนี้หรือว่าไกล่เกลี่ยนะคะเจรจาต่อรองพูดคุยเพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านี้เป็นผลดีนะนอกจากนี้บางทีมันก็จะได้เงินง่ายๆจากเรื่องการพูดการสื่อสารการเป็นตัวแทนประสานงานต่างๆได้นะคะสำหรับดาวพุธอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะช่วงนี้เป็นคู่ส่งเสริมกับดาวอาทิตย์นะคะชาวพฤษภที่มีงานการที่เกี่ยวข้องกับการพูดอ่านเขียนเรื่องการสื่อสารใดๆนะช่วงนี้ถือว่าเป็นห่วงเวลาที่จะได้เงินได้ทองโดดเด่นจากเรื่องราวเหล่านี้นะคะสำหรับบรรยากาศครัวเรือนชาวพฤษภนะคะช่วงนี้ดาวพันธุเป็นเกษตรนะคะบ่งบอกเรื่องความลงตัวในเชิงบ้านช่องบ้านเรือนนะคะบางท่านจะมีเรื่องของการแก้ไขปัญหาในบ้านช่องบ้านเรือนผ่านพ้นเรื่องของการได้สินทรัพย์ก็เป็นได้นะช่วงนี้บางท่านจะได้ สินทรัพย์ใหม่ๆนะคะเกี่ยวข้องกับครัวเรือนญาติพี่น้องมากขึ้นสำหรับเรื่องคู่ครองนะคะเดือนนี้ไปอยู่ในเรือนการเงินนะคะก็เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันกับเรื่องเงินเงินทองทองกับคู่มากขึ้นบางครั้งเป็นเชิงช่วยเหลือเกื้อกูลกันและก็ต้องระมัดระวังในเชิงสุขภาพรายจ่ายบางอย่างมาจากทางคู่ครองด้วยนะคะเดือนนี้ลูกหลานบริวารนะคะถือว่าเป็นราชาโชคนะมีข่าวดีหรือว่าลูกหลานเจริญก้าวหน้านะคะแก้ไขปัญหาปวดหัวบุตรหลานบริวารได้ สำหรับในเชิงสังคมนะคะเดือนนี้ดาวประจำตัวนะคะมีกำลังเป็นนิดนิดแปลว่ากำลังที่ไม่ค่อยดีนะดังนั้นในเชิง เสน่ห์นิยมการเข้าสังคมนะคะช่วงนี้อาจจะ อาจต้องระมัดระวังมีคนชอบก็มีคนไม่ชอบด้วยเหมือนกันนะในสังคมนอกจากนี้ในเชิงเรื่องของการถูกเอารัดเอาเปรียบทางการงานนะคะมักจะเจอคนหวังผลประโยชน์นะหรือช่วงนี้บางทีก็มีคำพูดแปลกๆลอยลมมาทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบายใจในแวดวงการงานได้ช่วงที่การวางตัวในสังคมก็มีผลนะเนื่องจากไปอวดอ้างอะไรมากมีอะไรดีๆก็อย่าไปอวดเยอะเพราะว่ามีคนคอยอิจฉาริษยาจ้องอยู่นะคะความรักการคบหานะคะก็จะดึงดูดเรื่องของคนต่างวัยช่วงนี้ก็จะเป็นเหตุนะคะให้อยู่ในแวดวงเด็กๆบ้างนะหรือว่ามักเป็นที่พึ่งพาของคนอายุน้อยๆนะบางทีก็เป็นเชิงเข้ามาปรึกษาหารือนะคะทำเป็นถามนู่นนี่นั่นนะแต่ก็ลงท้ายด้วยเรื่องของการหยิบยืมเงินต่างๆหรือว่ามาให้เราช่วยเหลือนะคะช่วงนี้คบหาใครนะคะก็มักจะเสียเปรียบได้ง่ายเนื่องจากดาวตัวตนช่วงนี้ถือว่ากำลังไม่ค่อยดีนะคะ สำหรับในเชิงสุขภาพนะคะดาวพระเกตุไปกระตุ้นภพเรือนมรณะนะคะช่วงนี้สุขภาพในเชิงปุบปับฉับพลันนะคะอาการแพ้ต่างๆหรือว่าอยู่ดีๆเป็นหวัดนะคะแพ้อากาศแพ้ฝุ่นแพ้ไม่มีสาเหตุช่วงนี้จะเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะเรื่องของเรี่ยวแรงกำลังถือว่าบางวันก็จะดีบางวันก็จะรู้สึกเบื่อเบื่อท้อเซ็งขึ้นมานะเรียกว่ามันจะไม่ค่อยเสถียรเนื่องจากช่วงนี้ดาวอังคารจะมะเร็งกับดาวพระเกตุนะคะส่งผลให้บางวันก็แข็งแรงขยันขันแข็ง ทำสิ่งต่างๆได้เยอะแยะมากมายในขณะที่บางวันก็อาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายท้อเซ็งเหนื่อยง่ายอยากพักนะคะเป็นช่วงที่ดาวพระเกตุกระตุ้นเจ้าเรือนมรณะก็คือดาวพฤหัสนะคะแล้วดาวพฤหัสช่วงนี้ก็ทับลัคนาชาวพฤษภอยู่ใครมีโรคประจำตัวนะคะเรื่องของอะไรที่เป็นเชิงอาการเก่าๆเดิมๆช่วงนี้บางทีก็แวะเวียนมาได้นะช่วงนี้ชาวพฤษภก็ดูแลสุขภาพในส่วนหนึ่งด้วยนะคะสำหรับชาวพฤษภนะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเรื่องเงินนะคะแล้วก็เป็นดาวที่โคจรผิดปกติบ่อยนะบางช่วงก็จะอยู่ในภพเรือนเสียแล้วก็มีกำลังที่ไม่ค่อยดีนะคะสำหรับในห่วงเวลานี้ก็เป็นจังหวะที่มีทั้งความเป็นราชาโชคและมหาจักรนะคะความเหน็ดเหนื่อยการแก้ไขปัญหารวมทั้งโชคลาภที่จะเกิดขึ้นกับเรื่องเงินเงินทองทองก็มีในช่วงนี้ได้นะคะก็ขอให้ได้เงินกันทุกท่านในช่วงนี้ถึงแม้จะรายจ่ายเยอะก็ตามนะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะจะมีดาวมฤตยูทับลัคนาไปอีกหลายปีนะเรียกว่าจะเป็นกลุ่มนะคะที่มีความผันผวนได้ง่ายในชีวิตนะบางท่านก็พลิกบทบาทเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะในห่วงเวลาที่ดาวอื่นๆสัมพันธ์ในมุมดีนะไม่ว่าจะเป็นดาวลาภผล ดาวการเงินนะคะรวมไปถึงมันก็พลิกทำให้เสียได้ด้วยเช่นกันเนื่องจากมันเป็นเชิงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเพราะดาวพฤหัสของชาวพฤษภเป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะดังนั้นในลักษณะการทำนายนะชาวพฤษภก็จะมีบางส่วนนะคะที่ได้รับผลดีนะช่วงนี้และบางส่วนที่ได้รับผลในเชิงเปลี่ยนแปลงผันผวนมากๆในชีวิตนะคะขึ้นอยู่กับพื้นดวงพื้นชะตาของแต่ละท่านประกอบด้วยนะคะชาวพฤษภท่านใดนะคะสนใจเรื่องการให้การบริจาคนะเป็นพลังบุญเสริมดวงตัวเองนะคะได้ใช้ประโยชน์ได้บุญด้วยไปรับฟังรายละเอียดที่ท้ายคลิปได้นะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาชาวพฤษภในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะหรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะเป็นผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะจากราคาเต็มหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเหลือเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะหรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะสามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะเป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จัดส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะวิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ เอ็น ห้าเก้า นะคะมีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะแล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะหรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะการปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะท่านใดสนใจนะคะก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้ขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับฟังคลิปนี้นะขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลัน